เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองกันนะครับนี่ของใหม่นะครับแล้วก็ลงวันที่ไว้วันนี้ที่เปลี่ยนคือยี่สิบแปดกันยายน ปีหกเจ็ด โอเค จะมีจุดที่หนึ่งนะครับที่สอง อันนี้ นะครับแล้วก็ตรงนู้นสามจุดนะครับเดี๋ยวปลดออกมาแล้วนะครับเราต้องถอดไฟไฟตัวนี้ออกด้วยนะดึงออกปึ๊บนี่อย่างนี้นะครับแล้วเราถึงจะเปลี่ยนได้ นี่หลังจากเราเปิดลิ้นชักออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีสลัก เกี่ยวอยู่ด้านหลัง ด้านนี้ กับด้านตรงแถวๆนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยับ เนี่ยครับที่เมื่อกี้ บอกไว้นะครับว่ามันจะมีสลักเกี่ยวอยู่อันนี้อันที่หนึ่งด้านซ้ายกับสลัก ด้านขวาตรงนี้นะครับ จุดไส้กรองจะอยู่ตัวตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นนะ มันก็จะมีตัวเกี่ยวอยู่สองตัวเราก็ค่อยดึง ซึ่งค่อยๆขยับออกมานะครับเนี่ยเลื่อนมาทางขวาปุ๊บมันก็จะล่วงลงมา อ่าเดี๋ยวตอนจำไว้นะครับว่าตอนใส่กลับเนี่ยสลักตัวนี้ จะต้องกลับเข้าไปทางขวานะครับเราออกมาก่อน นี่คือไส้กรองครับ ลงมาค่อยๆลงมาช้าๆเดี๋ยวใส่กลับเราต้องใส่กลับเข้าไปมุมเดิมนะโอ้จะเห็นว่าดำมาก ออกมาแล้วนะครับไส้กรองของใหม่ของเก่าไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่กลับเนี่ยเราต้องสังเกตตรงด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ฮะ มันจะมีลูกศรชี้อยู่เดี๋ยวจะชี้ดูว่ามันจะต้องใส่ไปด้านไหนนะครับ ที่มาถึงตอนขั้นตอนใส่กลับแล้วนะครับจะเห็นว่าอันนี้เขาจะมีลูกศรชี้ไปทางขวามือเห็นไหมครับซึ่งถ้าเรามาดูใน ช่องนี้ครับนี่ฮะ จะเห็นว่า ช่องอากาศเนี่ย มันจะอยู่ทางขวามือทางนี้เพราะนั้นลูกศรจะต้องหันหน้าไปทางนี้นะครับเวลาใส่ขึ้นไป โอเคถ้าเราใส่ได้ถูกต้องนะครับมันก็จะเลื่อนแบบนี้ครับขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงแบบ ลื่นๆนะครับ อ่าอันนี้เราก็ดันขึ้นไป แล้วก็ ตัวนี้ครับที่เมื่อกี้เราถอดออกมา เราก็ต้องให้ตัว ตัวเงี่ยงตัวนี้ นะครับให้มันอยู่ทางด้าน ด้านขวามือ ปึ๊บแล้วก็ ไปใส่ สอนกลับขึ้นไป เนี่ยครับพอเราดันเข้าไปแล้วเราก็ให้มันเข้าไปในล็อกเมื่อกี้ครับที่เป็นแง่งสามอันปึ๊บอ่าเรียบร้อยตัวอันนี้เท่ากับเสร็จสิ้นแล้ว โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่ฝาครอบกลับเข้าไปแล้วนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าตอนออกมาเนี่ยมันจะมี ตัวนี้หนึ่งอันกับ ตัวนี้อีกหนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมเสียบตัวสายไฟกลับเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ ต่อสายไฟกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องดันเข้าไปมันดังกลึกนะครับแล้วก็ เราก็ค่อยๆเอาตัวข้างในเมื่อกี้ครับเกี่ยวเพิ่ม เดี๋ยว ด้านขวานะครับจะอยู่จุดที่เกี่ยวเนี่ยมันจะอยู่หลัง อยู่หลังรูอันนี้นะครับต้องต้องเลยเลยเลยรูเข้าไปนะครับ ต้องต้องเลยรูอันนี้เข้าไปเข้าไปตรงแถวๆด้านหลังตรงนี้เลยนะครับมันถึงจะเกี่ยวติด หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาหมุนน็อตตรงนี้กลับเข้าที่เดิมนะครับ การเปลี่ยนไส้กรอง แอร์ในรถ โอเคเรียบร้อยครับก็อย่าลืมใส่หมุด หนึ่งสองแล้วก็สามตรงนั้นนะครับปิดล็อกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไส้กรองแอร์ภายในห้องโดยสาร